สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านครับ ราศีแห่งน้ำอมฤตนะสมัยโบราณนู้น ถ้าว่ากันตามซิมโบลนะสัญลักษณ์หรือ signs นะ Aqua Aquarius นะ Aquarius Aqua แปลว่าน้ำครับ Aquarius ก็เป็นราศีแห่งน้ำที่ไหลหลาก นะก็จะเป็นรูปภาชนะที่ใส่น้ำ และน้ำต้อง move ต้องไหลออกจากภาชนะ นะ ถ้าย้อนไปในตำนานพระผู้เป็นเจ้าฝั่งฮินดูก็คือน้ำอมฤต ซึ่งน่าจะถูกต้องอย่างน่าอัศจรรย์ว่าทำไม ตำนานทางตะวันตกตำนานทางอินเดียมันเหมือนกันได้ยังไงก็งงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าที่แห่งนี้ชาวราศีกุมภ์ เป็นที่อยู่ที่อาศัยอันหนึ่งเดียว อันยอดเยี่ยมหนึ่งเดียวขององค์พระราหูเทพ ราหูเทพมีบ้านอยู่ที่นี่ครับ และพระราหูเทพเป็นเทพเจ้าที่ขโมยน้ำอมฤตสำเร็จ เป็นพระองค์เดียวที่ได้ดื่มน้ำอมฤตในการกวนเกษียรสมุทรครั้งนั้น และท่านก็เป็นอมตะก็เพราะน้ำอมฤต และท่านก็ได้ฤทธิ์อำนาจหลายอย่างก็เพราะน้ำอมฤต ตอนนี้พระราหูเทพท่าน กำลัง อยู่ที่ราศีเมษครับ อีก 2 3 9 ย่างนะครับนับตัวที่ท่านยืนอยู่ด้วยก็ นะ อีกเพียงแค่2 9 ย่างหรือ3 9 ย่างท่านก็จะมาอยู่ กับบ้านนะท่านก็จะมาอยู่ที่ราศีกุมภ์ท่านก็จะกลับบ้านมา เพราะว่าตัวท่านเดินถอยหลังไม่เหมือนใครครับ จากราศีเมษท่านก็เดินย้อนมาที่ราศีมีนแล้วก็เข้าราศีกุมภ์ ในบรรยากาศแบบนี้เรียกว่า ท่านอยู่ในตำแหน่งลาภ ของชาวราศีกุมภ์ซึ่งผมนำเสนอข้อมูลไป หลายครั้งและตลอดระยะเวลาที่ท่านยังอยู่ราศีเมษชาวราศีกุมภ์ต้องเฮงต้องปังต้องไปทำงานเมืองนอกแล้วเป็นคู่เป็นคนมีร่ำมีรวย ไปทำธุรกิจอะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศกุมเปิดขุมทรัพย์แน่นอน อันนั้นคือตราบใดที่ราหูยังอยู่ราศีเมษนะครับ ปักนี้ท่านก็ยังอยู่ที่นี่และท่านก็ยังอยู่ที่นี่ถึง30ตุลาคมปีนี้เลย เป็นเวลากอบโกยนะครับแต่ละปักผมมาคุยผมมาเตือนมาย้ำ ให้เราได้สติให้เราวางแผนให้เรารู้ตัว แน่นอนมันไม่เที่ยงมันไม่อยู่ตรงนี้นานหรอกมันต้องปรับมันต้องเปลี่ยนทุกวินาทีแต่ละองศาดาวมันก็เคลื่อนไปกระดิกกิ๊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 กเคลื่อนไปเหมือนเข็มนาฬิกาเลย 30 ตุลาคมนี้ท่านก็ move ไปจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน อันที่ว่าได้ลาภอันที่ว่าดีมันก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ปักนี้ยังดีอยู่ครับ แต่ว่าปักนี้นั้นเนี่ยมันดีเพิ่มเข้าไปอีก ในทางมืดในทางกลยุทธ์ในทางลี้ลับในทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในราหูเทพนะครับ คุณอยู่ในลาภของท่าน เรียกว่าเฮงปังกันละชาวราศีกุมเนี่ยนะ แต่ว่าสุริยเทพที่เคยอยู่ในตำแหน่งวยายะไม่ดีไม่ดีไม่ดี บัดนี้ท่านย้ายเข้าสู่ราศีเมษ เมื่อท่านย้ายเข้าอยู่สู่ราศีเมษเท่ากับราศีกุมเนี่ยได้ลาภจากองค์พระสุริยเทพอีกแล้ว ได้ซองแดงมาจากราหูเทพหนึ่งซองแล้ว ยังได้อีกหนึ่งซอง <laughs> มาจากพระสุริยเทพ แล้วคนย้ายไม่ได้มีแค่นี้ มีพระฤหัสบดีคุรุเทพ ย้ายจากมีนเข้าเมษอีก เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นลาภของพระฤหัสบดีไปด้วย ก็ได้ซองมาอีกหนึ่งซองนะได้สั่งอั่งเปานะ3ซองเลย อั่งเปาซองแดงเนี่ยได้3ซองจากเทพ3องค์เลยไม่รู้จะเฮงไปไหนแล้วราศีกุมนะครับ ก็ต้องเตือนว่า ออมนะครับ เก็บนะครับ อย่าเพิ่งช้อปปิ้งนะครับ ดาวศุกร์ไม่ได้มีปฏิกิริยาที่ดีกับดวงคุณเท่าไหร่ มันเป็นดวงลงทุนใช้จ่าย ถ้าได้จ่ายแล้วเดี๋ยวจะยาวนะครับ เดี๋ยวจะต้องมานั่งเครียดเรื่องอาจจะถอนทุนจะคุ้มไหมอะไรอย่างนี้สู้ไม่จ่ายดีกว่า บรรยากาศอย่างนี้จ่ายเท่าที่จำเป็น ไม่ใช่ไม่จ่ายเลย 100% ไม่ใช่นะ จ่ายเท่าที่จำเป็นจ่ายนะ แล้วก็ซื้อแต่ของแพงๆมันจะได้ไม่ซื้อบ่อยนะครับอันนี้สำคัญนะ หาได้ใช้ไม่เป็นแล้วจนนะก็ไม่ผิดตอนหาแต่ไปผิดตอนใช้ถูกไหมครับ ตอนนี้ดาวดีนะ conjunction อะไรดีหมดเลย นี่คือ Aquarius ราศีกุมนะเดือนหน้าปักแรกปักสองก็ต้องติดตามกันนะฮะ ดูที่ channel นี้แหละ อยากให้ติดตามกัน เพราะว่าผมนำเสนอใกล้ชิดติดตามดวงดาวนะ อย่างกับสำนักงานข่าวเลยตอนนี้นะ ท่านใดที่สนใจเรื่องของอาชีพการงานเรื่องดวงด้านการงานอาชีพก็ฟังผมเล่านี่แหละนะครับ มีคำถามอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะ ผมแอบมาอ่านได้ตลอด ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe ถ้ายังไม่ได้ทำก็ทำได้นะครับ กดไปเลยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ